สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ เอฟ ซี ทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ พี่ใจจะพามาสรุป ผลฮานอยสี่นอยของวันที่สิบสี่กันนะคะเพื่อนๆจ๋าก่อนไปสรุปพี่ใจก็มีคำเตือนก่อนเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคนะคะเราก็จะไปสรุปผลกันก่อนเนาะ วันที่สิบสี่พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่สาม สี่ ห้านะคะสามกับแปดตัวเดียวกันเนาะ ก็สามก็จะมี สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม แปดนะคะถ้าใคร จะหยิบแปดก็พี่ใจก็วางเป็นแปดให้เนาะ ส่วนสี่ก็มีสี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 ห้า สี่ หกนะคะสี่กับเก้าเอ้ยหกกับเก้าตัวเดียวกันนะแล้วก็แปดกับสามตัวเดียวกันพี่ใจก็วางแบบนี้นะคะ ห้าก็จะเป็นห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 แปดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาดูผลสรุปกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า มาดูผลสรุปของเฉพาะกิจก่อนเนาะเฉพาะกิจพี่ใจก็จะวางเด่นแต่ละรอบให้เนาะ อ่าเด่นแต่ละรอบก็จะมีหกกับสี่นะคะแล้วก็ อ่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะเรามาดูในส่วนของเด่นรวมกันก่อนนะคะเพื่อนๆอ่าชุดมัดรวมกันก่อนนะคะ เก้า สาม ห้า เก้า สาม ห้านะคะมีไหม สาม ห้าเข้านะคะเพื่อนๆจะสาม ห้าเข้าบนเนาะ ในตารางก็มีนะคะสามอ่าสาม ห้านะคะเพื่อนๆในตารางมีสาม ห้าเนาะ แล้วก็สองตัวล่างคือเก้า หกนะคะเพื่อนๆ เก้า หกก็ เข้าในตัวเด่นนะคะตัวที่เป็นตัวกลับกันเลยนะคะเพื่อนๆมาเข้าเป็นตัวกลับกันมาด้วยกันนะคะ อันนี้เด่นเข้าในเด่นเฉพาะรอบนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็รอบพิเศษนะคะพี่ใจให้เด่นที่ห้ากับเจ็ดนะคะ อ่าผลที่ออกศูนย์ สอง เจ็ด สอง สองนะคะ อันนี้ในในในชุดเด่นรวมไม่มีนะคะเพื่อนๆก็เข้า เจ็ดนะคะเพื่อนเข้าเจ็ดวิ่งนะคะเข้าเจ็ดในหลักเอ่อเด่นพิเศษเนาะ ส่วนปกตินะคะส่วนปกติพี่จะให้เด่นที่หนึ่งกับสามผลที่ออกเก้า สี่ ศูนย์ หก เก้า นะคะในชุดมัดรวมนะคะเพื่อนเด่นสี่นะคะ เข้าสี่นะคะหก เก้าวันนี้มาอีกแล้วนะเพื่อนๆหก เก้า เก้า หก นะคะ อันนี้หลุดไปนะคะเพื่อนๆรอบ วี ไอ พี นะคะที่จะให้เด่น เฉพาะรอบ สองกับสามนะคะสามกับแปดเป็นตัวเดียวกัน ผลที่ออกก็หก หก หนึ่งนะคะสี่ ศูนย์ หก หนึ่งไม่มีนะคะสี่ ศูนย์ สองเด้งนะคะมาสี่ ศูนย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ ก็จะมีเด่นทุกตัวนะเพื่อนๆมีเด่นทุกตัวนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันจะขะไปอยู่รอบไหนแค่นั้นนะคะ ส่วนสี่นะคะส่วนสี่ก็สองเด้งเนาะ แล้วก็ห้านะคะสามห้ามาด้วยกันในเด่นรวมนะคะเพื่อนๆก็ เดี๋ยวไปต่อเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมาต่อของวันที่สิบห้ากันเลยนะคะเพื่อนๆวันที่สิบห้าพี่ใจก็ให้ดิน ห้าหกเจ็ดนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะแล้วพี่ใจก็วางให้ นะคะพี่ใจก็วางให้ ในชุด นะคะเพื่อนจ๋า อืมพี่ใจไม่วางเจ็ดศูนย์ในตารางมีเจ็ดศูนย์เนาะ นะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนจับจับเทียบกันในตารางก็ได้เนาะมันมีหมดเลยนะห้าหกเจ็ดในตารางนะคะเพื่อนจ๋า เนาะศูนย์ก็มีนะคะเพื่อน อ่า เลือกที่ตัวเองชอบนะคะเพื่อนจ๋าเลือกที่ตัวเองชอบนะคะ ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อน สถิติย้อนหา ค่าของที่ผลที่ออกมาแล้วนะคะผลย้อนหลังนะคะเพื่อน เฉพาะกิจนะคะอันนี้เด่นเฉพาะกิจที่ใครชอบแต่ละรอบเนาะใครที่ มาเปรียบเทียบดูกระเด็นรวมหรือเด่นแต่ละรอบแล้วแต่ความชอบนะคะเพื่อนพี่แจ็คให้เด่นที่ห้ากับสี่เนาะพิเศษหนึ่งกับเก้าปกติหนึ่งกับสองแล้วก็ วี ไอ พี หนึ่งกับแปด เทียบกับในตารางได้นะคะเพื่อนตารางกำลังวันเนาะแล้วก็เพื่อนชอบในตารางก็สามารถจะหยิบจะจับเอาได้นะคะเพื่อนจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ พี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะเพื่อนจ๋า ก็เป็นกำลังใจให้พี่ใจจะสรรหาตัวเลขสวยๆมาฝากทุกวันนะคะเพื่อน มีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะพี่ใจก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะคะ ชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับไปเนาะไม่ชอบที่พี่ใจจัดให้ก็ ชอบตัวไหนก็สามารถหยิบจับไปได้นะคะเพื่อนแล้วก็ไปเทียบ ในตารางหรือกำลังวันหรือก็เทียบกับ แอดมินท่านอื่นนะแอดมินท่านอื่นที่เขา วางตัวเด่นหรือว่าเอาตัวเด่นของพี่ใจไปจับคู่ด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าเลขคงที่อ่ะ นะคะเก้าสองหกนะคะเพื่อนเลขคงที่เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ